ที่นี่รางวัลที่หนึ่งมีกี่ตัว
มี5ตัวค่ะ
มี5ตัว อาจารย์จะให้4ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งคนโยมไปทายเอง
ค่ะ
ไปแทงเองนะ
ค่ะ
4ตัว ตัวที่หนึ่ง ขยันหา <laughs> ตัวที่สองรักษาดี ตัวที่สามมีกัลยาณมิตรตัวที่สี่ใช้ชีวิตพอเพียง
ตัวที่5รวยค่ะ
ก็ตัวที่ห้านั่นแหละตัวที่ห้าคืออะไรโยมลงมือทำ
ค่ะลงมือทำแล้วรวยค่ะ
สี่ข้อเนี่ยของพระพุทธเจ้านะ
พูดอีกครั้ง
โยมจดใหม่
เกือบจะเฉิดเพิ่มหวย
มันมี5ตัวแต่มาจะให้4ตัว แต่ให้เป็นเลขมันก็ตื้นไปเสียยี่ห้ออาตมาหมด อาตมาให้เลข4ตัวนะ
ข้อที่หนึ่ง
หนึ่งขยันหา ขยันหาคือต้องขยันทำมาหากินอย่าไปเกียจคร้าน สองรักษาดีได้เงินได้ทองมาแล้วต้องรู้จักเก็บรู้จักออม เก็บเป็นออมเป็นใช้เป็น สามมีกัลยาณมิตร กัลยาณะแปลว่าดีงามล้ำเลิศประเสริฐศรีมิตรก็คือเพื่อนกัลยาณมิตรแปลว่าเพื่อนที่ดี คบเพื่อนที่ดีที่ไม่ชวนเราไปเล่นการพนัน นะ คบเพื่อนที่ดีที่จะไม่พาเราไป ตกในบ่วงของคาสิโน แหล่งอบายมุขทั้งหลายเงินมันก็จะอยู่กับเรา หรือเวลาจะลงทุน มีเพื่อนที่ดีเขาก็จะช่วยเรา ลงทุนทำมาหากินร่วมกันจอยเวนเจอร์ทำธุรกิจต่างๆใช่ไหม มีเพื่อนที่ดีนายก็ดึงลูกน้องก็ดันคนเสมอกันก็ช่วย คนมีเพื่อนดีโดยมากจะประสบความสำเร็จคนมีเพื่อนชั่วโดยมากก็ล้มเหลวใช่ไหม ถ้าโยมไม่เชื่อทฤษฎีนี้โยมไปคบเพื่อนชั่วดู มันจะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวลองดู นะ แล้วข้อสี่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ขยันหาคือขยันทำมาหากิน รักษาดีรู้จักเก็บรู้จักออมเมื่อได้เงินมาแล้ว มีกัลยาณมิตรคบแต่คนดีๆ เขาจะได้แนะนำช่องทางทำมาหากินได้ถูกต้อง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงคือ อย่าหน้าใหญ่ใจโตแล้วมือเติบ แต่รายได้ต่ำนะ หน้าใหญ่ใจโตมือเติบแต่รายได้ต่ำรสนิยมสูงแต่รายได้ต่ำ ไม่รวย จะจ่ายเกินหน้าต่างก็ไม่รวย คนไทยนี่จะไม่รวยเพราะว่าหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องหน้าตาเยอะ คนไทยชอบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ก็เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่พอเก็บไม่พอกินไม่พอใช้ไง ดังนั้นอย่าไปละลายกับเรื่องหน้าตาให้มันมากให้อยู่พอดีกับรายได้อะโยม รายได้เราแค่นี้ เราอย่าไปใจสูงเกินรายได้เป็น10เท่า20เท่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นรายได้รายจ่าย ให้มันพอสมดุลกันนะอันนี้เรียกว่าใช้ชีวิตพอเพียง พูดง่ายว่าอย่าไปจ่ายเกินหน้าตัก นะอย่าจ่ายเกินหน้าตักเราก็จะมีเงินเก็บ ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตพอเพียงนี่คือเลข4ตัวถ้าบวกตัวที่5ก็คือโยมลงมือทำตาม4ข้อนี้โยมได้เลข5ตัวครบ เป็นขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตพอเพียง และลงมือทำ5ตัวมันยิ่งกว่ารางวัลที่1เพราะรางวัลที่1ของรัฐบาลโยมต้องลุ้นมันทุกงวดแต่5ข้อนี้ไม่ต้องลุ้นกลับไปทำเลย ถูกเต็มๆมันก็รวยสิ คนรวยที่สุดในโลกก็คือบิลเกตใช่ไหมบิลเกตรวยมาก บิลเกตนี่มีเงินแล้วเขาใช้ชีวิตสมถะมากนะ เขาบริจาคเงินของเขากว่า 90% ให้องค์กรการกุศลและให้ลูกแค่ 0.01% มีคนไปถามว่าทำไมคุณให้ทายาทคุณน้อยเหลือเกินเขาบอกว่า เราต้องไม่ดูถูกลูกของเรา ผมเชื่อว่าเขาจะหาได้ในชีวิตนี้ แต่คนไทยนี่ทำทุกอย่างเพื่อลูก วันหนึ่งลูกมันโตขึ้นมาไปถามว่าลูกแม่ทำเพื่อลูกแล้วลูกทำเพื่อใครทำเพื่อแฟนหนู <laughs> นี่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นฝรั่งเขาจึงให้ลูกไม่มากแต่เขาจะให้การศึกษาที่ดีกับลูกมาก ส่วนคนไทยเนี่ยนะทำอะไรแทนลูกหมดกลัวมันลำบาก พอมันโตขึ้นมามันหนีออกจากบ้านเลยมันกลัวลำบากเมื่อไหร่ล่ะมัน กลัวจะไม่มีแฟนมากกว่า ทิ้งพ่อทิ้งแม่หมดเห็นไหม นี่ ฉะนั้นเราไปถามในคนสำคัญสำคัญระดับโลกที่เขารวยๆกันนะเขาปฏิบัติธรรม วอร์เรน บัฟเฟตต์ บิลเกต หรือล่าสุดเนี่ย คุณคาร์ลอสสลิม ที่คุณคาร์ลอสเนี่ยก็ชื่อของแกเนี่ยเขาบอกว่าตอนเด็กๆรถแกหาย แม่จึงตั้งชื่อว่าคาร์ลอส <laughs> เป็นคนที่อยู่ในประเทศที่ยากจนที่สุดใช่ไหมในแอฟริกาใช่ไหม แต่รวยอันดับหนึ่งของโลกอ่ะอยู่เม็กซิโก ทำไมรวยพวกนี้อ่านหนังสือพุทธประวัติอ่านผลงานของดาไลลามะอ่านงานของหลวงพ่อชาสุภัทโท เพราะฉะนั้นเขาปฏิบัติธรรมนะแต่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเฉยๆแบบคนไทยไงต้องห่มขาวถึงจะปฏิบัติธรรม นะ ปฏิบัติธรรมคือเอาธรรมมาใช้ในชีวิตน่ะ ไม่ต้องรอไปที่วัดไม่ต้องรอห่มขาวคุณจะห่มสีอะไรก็ได้แต่ขอให้ข้างในน่ะมีธรรมะ มีความขยันขันแข็งมีสติมีสมาธิมีปัญญาก็ปฏิบัติธรรมได้หมด คาร์ลอสสลิมแกก็บอกว่าผมก็ทำ ขยันหา แกมาจากประเทศที่ยากจนที่สุดแกเป็นลงทุนในอเมริกา เห็นไหม ลงทุนในยุโรปลงทุนในแอฟริกาใต้นี่แกขยันหาไหม แกไม่ใช่ไปที่ศาลพระภูมิแล้วก็สาธุ แต่ถ้าท่านช่วยผมรวยนะแหมสักหนึ่งงวดนะผมจะเต็มที่เลยจะทำศาลให้ท่านใหม่ เขาไม่เคยอธิษฐานอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นไหมยังเขาขยันหาไหมเขาลงทุนอ่ะ สองเขารักษาดีเขาได้เงินได้ทองมาแล้วเขาก็เอาเงินไปต่อเงินนะการรักษาไม่ได้หมายความว่าใส่ตุ่มใส่ไหฝังดินนะไม่ได้เดี๋ยวฝนตกเงินเปียกหมดนะ เน่าหมด ก็ไปลงทุนต่อยอดธุรกิจต่างๆนี่รักษาดีคือบริหารเงินให้เป็น มีกัลยาณมิตรคือเขาคบแต่คนเก่งๆคนดีๆคนเจ๋งๆทั้งนั้น เขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นด็อกเตอร์แต่ในบริษัทผมมีด็อกเตอร์อยู่เป็นพันคน เห็นไหมเขารู้จักใช้คนเก่งๆคนดีๆ แล้วใกล้ๆพวกเรามีคนเก่งๆคนดีๆไหม มีแต่มองไปทางไหนแล้วสิ้นหวังกับชีวิต หาคนดีคนเก่งไม่เจอตัวฉันเองก็ไม่ดีเหมือนกัน นี่มันไม่มีคนดีให้คบมันจะเจริญไหม ก็ไม่รู้จะแนะนำกันยังไงให้รู้จักบริหารจัดการเงินและชีวิตใช่ไหม และใช้ชีวิตพอเพียงคือพอเขารวยแล้ว เขาไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้านะแปลกมากคุณโยม คนเหล่านี้เนี่ยร่ำรวยก็จริง แต่ยังคงนั่งรถญี่ปุ่น ใช้ชีวิตแสนธรรมดา คนกระจอกกระจอกซึ่งไม่รวยต่างหากกลับชอบทำตัวหรูหราฟู่ฟ้ามีรสนิยมวิไล แต่จริงๆรายได้ไม่ค่อยสูงแต่พอคนที่เขาสูงจริงๆแล้วเขากลับใช้ชีวิตต่ำๆแสนจะเรียบง่าย เป็นอย่างนี้ นี่ไงคือชีวิตที่พอเพียง คือรู้จักประเมินตนเอง เมื่อสูงก็ไม่หลงจนเหลิง เมื่อต่ำก็ไม่ทุกข์ระทมจนท้อถอย ใช้ชีวิต เสมอต้นเสมอปลายเขาจึงประสบความสำเร็จ ไปถามดูเถอะมหาเศรษฐีทั่วโลกเขาก็ปฏิบัติตามหลักพระพุทธเจ้าหมด คือหลักของพระพุทธเจ้านี่มันเป็นหลักสากลนะ มันเป็น universal law คือกฎที่สากลใครๆก็ทำได้หมด สี่ข้อนี้คุณโยมไม่เชื่อคุณโยมลองทำดูสิคุณโยมไม่ต้องเป็นชาวพุทธก็ได้ถ้าคุณโยมขยันนะ เงินนี่นะมันจะวางอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ใครขยันเงินมันจะไหลมาอยู่มาบางทีมันกระโดดเกาะคนขยันด้วยนะเงินเนี่ยมันชอบ คนขยัน ก็ฝากด้วยนะเรื่องการศึกษานะ การศึกษามีสองความหมาย หนึ่งการศึกษาในระบบเราไปเรียนตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัย สองการศึกษาในชีวิตจริงๆอย่างบิลเกตส์นี่เรียนไม่จบนะอันนี้คือการศึกษาในชีวิตจริงๆคือเรามาเรียนรู้เอาเองอะ มาเรียนรู้เรื่องทำอาหาร มาเรียนรู้เรื่องการทำมาหากินเหล่านี้คือการศึกษาหมด อย่าไปคิดว่าคนมีการศึกษาต้องจบมหาวิทยาลัยเท่านั้น นั่นแค่ส่วนหนึ่ง มหาวิทยาลัยชีวิตต่างหากคือมหาวิทยาลัยที่แท้จริงที่เราจะต้องเรียนรู้กัน ฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไม่ดูถูกตัวเองนะ อะไรที่ไม่เป็นก้าวเข้าไปเรียนรู้เรากำลังอยู่ในมหาวิทยาลัยนั่นแหละการศึกษาที่แท้จริง หลายคนมักจะบอกว่าพระอาจารย์หนูไม่ได้เรียนสูง อาตมาเคยถามมาหนูไม่ได้เรียนสูงแล้วหนูเป็นเจ้าของสปาได้ไงเนี่ย เจอที่ฝรั่งเศส หนูก็มาเนี่ยครูพักลักจำจากฝรั่งเอาแต่มาบอกว่านี่แหละหนูเรียนระดับด็อกเตอร์แล้วเนี่ย เป็นเจ้าของสปาในฝรั่งเศสตั้ง 4-5 ร้านแล้วร้านใหญ่ๆทั้งนั้นนี่มันเกินด็อกเตอร์ด้วยซ้ำ ใช่ไหม หลายคนมักดูถูกตัวเองว่าไม่ได้เรียนสูง มันทำให้เป็นปมในจิตในใจเลิกได้เลย นั่นน่ะเป็นการศึกษาที่กระจอกกระจอกในห้องเรียนเนี่ยนะ มันนิดเดียวเท่านั้นแหละเรียนแต่ละวิชานะเขาเอาเป็นชีตมาให้เราอ่าน1แผ่น โอ้โหความรู้จริงๆมันสูงเป็นภูเขาเลากา ฉะนั้นอย่าไปสรุปว่าการที่เราจบมา ในระบบนิดๆหน่อยๆนี่ทำให้ชีวิตเราต่ำไม่ใช่หรอก สูงต่ำมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาเรียนเอาในชีวิตจริงๆ ถ้าเราวัดอย่างนั้นคนที่เรียนต่ำจบม.3 จบป.6 มันก็แยกกันหมด แต่ปรากฏว่าคนที่บางทีจบป.6 จบม.3 จบม.6 เอาดีได้ยิ่งกว่าคนที่จบสูงๆตั้งเยอะตั้งแยะ ดังนั้นการศึกษานี่เราอย่าไปคิดว่า ฉันเรียนมาน้อยไม่ใช่หรอกนะ คุณมาอยู่ต่างประเทศนี้คุณไม่เรียนน้อยแล้วล่ะอาตมาว่านะเรียนมหาศาลเลยใช่ไหม ภาษาก็ต้องเรียนอาตมาลองเรียนดูอาตมาเลิกคิดเลยรอเรือมันเยอะจริงๆทั้งฝรั่งเศสทั้ง โปรตุเกสอาตมาบอกว่าไม่มีหวังกลับเมืองไทยดีกว่า แต่หลายท่านพูดได้แล้วพูดได้นี่ก็ถือว่าดีแต่ถ้าด่าได้นี่เก่งมาก เพราะฉะนั้นนั่งที่นี่การศึกษาสูงหมดเนี่ย ถ้าต่ำนี่ไม่ได้มาอยู่บ้านเขาเมืองเขาหรอกนะฉะนั้นฝากไว้นะว่าคุณจอมเสนออีกว่าทั้งการศึกษา และก็ประสบการณ์จะช่วยทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จซึ่ง อาตมาเห็นด้วย และถ้าเราไปถามพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าเห็นด้วย คือการศึกษานี่มันเป็นรากฐานอะ ฐานตึกคือฐานชีวิตคือการศึกษา แต่ถ้ามีใบปริญญาอย่างเดียวมาแล้วก็มาเช่าห้องอยู่อะ โยมว่าจะมีข้าวกินไหม ถ้าไม่มีประสบการณ์ ไม่ออกไปทำมาหากินก็คงไม่ได้หรอก สองอย่างนี้มันจะช่วยกัน ก็อย่าทิ้งนะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันแก่แล้วนะ ฉันอายุ50-60แล้วฉันไม่ต้องเรียนนะอย่า การเรียนรู้มันไม่จบหรอกโยม โน่นน่ะตายเมื่อไหร่ก็จบการเรียนรู้เมื่อนั้น ฉะนั้นเมื่อเรายังใช้ชีวิตอยู่เราก็เรียนรู้ไปเถอะ เรียนรู้มันทุกสิ่งทุกอย่างโยมเคยเห็นสมเด็จพระเทพไหมไปที่ไหนอ่ะ เคยห่างสมุดบันทึกไหม สมเด็จนะที่คอเนี่ยมีกล้อง3ตัวนะ แล้วมีสมุดบันทึกนะ คุณโยมเคยเห็นลายมือพระองค์ท่านไหมจดทุกอย่างแม้กระทั่งว่าเวลาไปต่างประเทศนะเมนูพระกยาหารนะสมเด็จจดหมดเลย แล้วคนบรรยายเนี่ยอย่างคุณโยมคนไทยทั้งหลายนี่ไปหลายที่กับอาตมาเนี่ย บางครั้งอาตมาก็ชอบจดอาตมาชอบฟังมัคคุเทศก์จนจบนะคนไทยพอไปถึงปุ๊บเธอมานี่สิแชะ ถ่ายรูป ไม่ฟังมัคคุเทศก์เลย <laughs> มัคคุเทศก์เขาเตรียมมาเป็นเดือนเป็นปีนะคนไทยไม่ฟังพอไปถึงปุ๊บยืนถ่ายเลยยังไม่รู้เลยว่าที่ตัวเองถ่ายนะไม่ได้สำคัญสักนิดหนึ่ง <laughs> ไอ้ที่สำคัญสำคัญเป็นอีกที่หนึ่งเห็นไหมนี่คือคนไทยถ่ายรูปเสร็จ รีบขึ้นรถไปไหนวันไหนจะมีช้อปปิ้ง <laughs> ชอบนะชอบ นี่คือนิสัยคนไทย คนไทยชอบชะโงกแล้วก็ช้อปปิ้ง แค่นี้คนไทย แต่ถามว่ามีความรู้ไม่รู้ การศึกษาไม่ได้หมายความว่าต้องไปเข้าห้องเรียน แต่หมายความว่าอยู่ที่ไหนก็ใฝ่รู้ อยู่ที่ไหนก็ใฝ่รู้อยู่ที่ไหนก็ใฝ่เรียนใฝ่ถามใฝ่สังเกตสังกา เก็บเล็กผสมน้อยความรู้ไปแต่วันหนึ่งเราก็จะเป็นผู้รู้ ฉะนั้นถ้ามองในมุมที่กว้างไม่มีใครการศึกษาต่ำสักคนนะ ฉะนั้นไม่ต้องดูถูกตัวเองเรานี่แหละคนมีการศึกษาสูงตัวจริงนะ แล้วก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะต้องรู้จัก กตัญญูด้วยนะ อันนี้สำคัญนะ ผู้รู้ท่านบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จมีคุณสมบัติ4อย่างนะ เติมแถมไว้ให้ 1เขาจะเป็นคนที่รักการอ่านอยู่เสมอ อ่านหนังสืออ่านคนอ่านชีวิตอ่านโลก เห็นอะไรเขาอ่าน คือช่างสังเกตสังกาช่างพินิจพิจารณาช่างเรียนรู้ แล้วก็2เขาจะเป็นคนที่สนใจในอาชีพของเขามากเป็นพิเศษ ถ้าเราสังกัดวิชาชีพไหนแต่ถ้าเราไม่ค่อยสนใจวิชาชีพของเราเราก็ไม่เป็นเลิศ เราก็เสมอเขาเราเหมือนปลากระป๋องผลิตออกมา100กระป๋องเหมือนกันหมดเราจะต้องเป็นปลากระป๋อง กระป๋องพิเศษที่มีศักยภาพมากกว่าคนทั่วไป เป็นแม่ค้าต้องเป็นแม่ค้าที่ขายของเก่งที่สุดในบรรดาแม่ค้า เป็นนักธุรกิจก็ต้องเป็นนักธุรกิจที่เก่งที่สุดในบรรดานักธุรกิจเป็นนักการทูตก็ต้องเป็นนักการทูตที่ เก่งที่สุดในบรรดานักการทูต เป็นแม่ครัวก็เหมือนกันก็ต้องเป็นแม่ครัวที่เก่งที่สุดในบรรดาแม่ครัว พูดง่ายๆว่าสังกัดสาขาวิชาชีพใดเขาจะสนใจในวิชาชีพนั้น มากเป็นพิเศษ ซึ่งก็จะทำให้มีจุดเด่นจุดเน้นจุดขายนะ3เขาจะเป็นคนที่คบหาสมาคมกับคนกว้างขวางมากที่สุดต้องคบคนเยอะๆคบทุกเชื้อชาติศาสนาภาษาคบหมด วันก่อนอาตมาไปดูบ้านดูเมืองมีมุสลิมมาจับมือกับอาตมาเขาบอกว่าผมเป็นมุสลิมจับมือกับท่านได้ไหม อาตมาบอกว่าอย่าบอกว่าเป็นมุสลิมเลยขอแค่เป็นคนก็จับได้แล้ว <laughs> เขากอดเลยทีเนี้ยเขาบอกผมไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้เลยโอ้ท่านช่างเป็นพระที่น่ารักมาก อาตมาบอกว่าพระที่น่ารักมากกว่านี้ก็มี แล้วเขาก็ชมไปถึงพระพุทธเจ้าเลยนะเขาบอกโอ้พระพุทธเจ้าช่างเป็นศาสดาที่แบบให้เสรีภาพทางความเชื่อมากเห็นไหมอาตมายังไม่ได้เทศเลยนะ แค่พูดเป็นประโยคเดียวว่าแค่เป็นคนก็จับมืออาตมาได้แล้วเขาบอกอย่างท่านทูตเนี่ยท่านอยู่มาเป็น10ประเทศอ่ะเพื่อนท่านมีทั่วโลกอ่ะ จะทำอะไรกริ้งโทรศัพท์ไปหาเฮ้ยมาที่นี่ติดฝนรู้จักใครแถวนี้ไหมเพื่อนก็บอกเฮ้ยมานอนบ้านฉันไม่ต้องนอนโรงแรมเห็นไหม เฮ้ยจะทำธุรกิจตัวนี้มีใครอยู่ประเทศนั้นบ้างเฮ้ยฉันมีคนรู้จักนี่ไง คนรู้จักเยอะๆโยมก็มีมือมีเท้าโอ้ยสบายนะ แล้วข้อที่สี่เขาจะเป็นคนที่มีชีวิตสะอาด มีชีวิตสะอาดหมายความว่า มีประวัติที่ดีนะ โยมรักษาประวัติให้ดีนะ ประวัติของเรามันเป็นของเรานะ โยมตายไปแล้วนะเขาฝังดินไปแล้วนะ แต่ทุกอย่างที่เราทำมันจะเป็นประวัติของเรามันเป็นฟุตโนตแห่งชีวิต เป็นเชิงอัดชีวิต ฉะนั้น ก็รักษาเกียรติประวัติตัวเองให้ดีด้วยนะหลายคนใช้ชีวิตรักษาเงินรักษาทองรักษาข้าวรักษาของ รักษาชีวิตแต่ไม่ได้รักษาเกียรติประวัตินั่นเป็นเหตุให้ไปสมัครงานที่ไหนคนส่ายหน้า เข้าไปสมาคมไหนเขาแตกกันฮือ เพราะอะไร ไม่รักษาเกียรติประวัติ อย่าไปคิดว่าการประสบความสำเร็จนี้จะต้องมีการศึกษาดีมีเงินดีมีตระกูลดีมีเพื่อนเยอะ มันไม่พอนะคุณต้องมีเกียรติประวัติที่ดี ถ้าเรามีประวัติที่ขาวสะอาดไปที่ไหนมันก็น่าเชื่อถือใช่ไหม เดินเข้าไปในธนาคารไม่ต้องมีหลักฐานอะไรก็ขอกู้ได้ถ้าเกียรติประวัติดีแต่ถ้าเกียรติประวัติไม่ดีเดินเข้าไปแล้วไปถามยามที่หน้าธนาคารมันรู้ไหมกูลูกใคร <laughs> ยามเขาจะโทรไปหาผู้จัดการแบงค์ พี่ครับไอตัวร้ายมาแล้ว <laughs> เนี่ยต่อให้ถือโฉนดไปเป็นร้อยล้านเขาก็ไม่ให้กู้เพราะอะไรเกียรติประวัติไม่ดี ฉะนั้นจำไว้เลยนะคนจะประสบความสำเร็จจะต้องมี4คุณสมบัติ 1เขาจะเป็นคนที่รักการอ่านอย่างยิ่ง 2เขาจะเป็นคนที่สนใจในวิชาชีพของตัวเองอย่างสูงยิ่ง 3เขาจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมากอย่างยิ่ง และ4เขาจะเป็นคนที่รักษาเกียรติประวัติดีอย่างยิ่ง มี4ประการนี้ใครก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น เห็นไหมพูดอย่างนี้แล้วอยากประสบความสำเร็จหรือยัง เอาไปทำนะ ถ้ายังไม่สำเร็จปีหน้าอาตมากลับมาจะถาม <laughs> ว่าทำไมยังไม่สำเร็จอีก นี่แนะนำขนาดนี้แล้วยังเดินหน้าไปหาความล้มเหลวนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> เชิญมีใครจะคุยอะไรเอาสบายๆนะ
โอกาสมีส่วนช่วยเยอะ
โอกาสหรือ timing เนี่ยสำคัญนะ
ทำ
สำคัญมาก
แต่บางทีเอาโอกาสเราต้องหาสอดหาเหมือนกัน
เอาแน่นอนคือหนึ่งต้องหา
โน้ตฮาวแล้วก็ทำ
know how how to timing แต่ต้องหาให้ได้ เขาบอกว่าของสี่สิ่งนะ หลุดแล้วหลุดเลยปล่อยแล้วปล่อยเลยเรียกคืนไม่ได้ จำให้ดีนะหนึ่งคำพูด เพราะมันหลุดจากปากเราไปแล้วเนี่ยทำให้เพื่อนเสียใจนะขอโทษยังไงความรู้สึกเขาก็ไม่เท่าเก่านะ เช่นเราเผลอพูดบางคำบางคำออกไปแล้วที่เพื่อนรู้สึกแย่ เราไปขอโทษนะ คุณโยมเชื่อไหมว่าเขาจะรู้สึกดีเหมือนเดิม มันแก้วที่ร้าวไปแล้วมันยากมาก ฉะนั้นก่อนจะพูดต้องคิดให้ดี อาตมาเคย ท่องบทกวีให้ฟังบ่อยๆคิดทุกคำที่พูด อย่าพูดทุกคำที่คิด เพราะถ้าพูดทุกคำที่คิดมีสิทธิ์ติดคุกทุกครั้งที่พูด <laughs> ใช่ไหม ต้องระวังนะ หนึ่งคือคำพูด สองคือลูกปืน เอาปืนมาขัดเล่นๆลั่นเปรี้ยงเข้าพุงสามีขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ เอาออกได้ไหม มันล้วงตรงนั้นได้ไหมอาจจะล้วงได้แต่ชีวิตได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรียกคืนไม่ได้ นะ เอาข้อสาม เวลา ที่ผ่านไปแล้วเรียกคืนได้ไหม เงินหายไปแล้วหาคืนได้ไหม เสื้อผ้าหายแล้วหาคืนได้ไหม ได้หมดนะ สามีหายไปหาสามีใหม่ได้ไหม ได้เยอะแยะ เนาะ แต่ว่าเวลานี่ หายไปแล้วนี่มันไม่ได้อะ เขาจะผ่านมาครั้งเดียวนะ let it go นะ ผ่านแล้วผ่านเลยนะเพราะฉะนั้นเวลานี่มันเรียกคืนไม่ได้อะ โดยเหตุดังนั้นคุณต้องใช้ให้ดีที่สุด ใช้ให้คุ้มที่สุดเวลาที่ใช้ไปอย่างเล่นๆกับเวลาที่ใช้ไปอย่างตั้งใจ ผ่านแล้วผ่านเลยนิรันดร์กลับคืนไม่ได้ โดยเหตุนั้นอย่าประมาทในการใช้เวลาหลายคนนี่เป็นนั่งฆ่าเวลาสูบบุหรี่ทำอะไรฆ่าเวลาอยู่ <laughs> โอ้โหมันเสียดายนะอาตมาทำงานทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันบางคืนก่อนจะนอนเนี่ยนะอาตมายังไม่อยากจะนอนอ่ะเสียดายเวลา ยังอยากจะมานอนที่นี่นะ วันนี้ฉันจะต้องนอนแล้วเนี่ยฉันไม่อยากนอนเลยเสียดายเวลา ฉะนั้นเวลาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านโดยนิรันดร์ดังนั้นใช้เวลาให้คุ้ม ข้อสี่คือ timing หรือจังหวะ หรือโอกาส โอกาสดีๆเมื่อมันผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วให้คว้าไว้ เพราะว่าโอกาสมันเหมือนขโมยนะ มันจะมาแล้วเราไม่เก็บไว้มันหายเลยนะ ฉะนั้นโอกาสดีๆไม่ใช่มาง่ายๆถ้ามันมาแล้วก็ต้องคว้าเอาไว้คว้าไว้ไม่ได้ก็ต้องสร้างมันขึ้นมา นี่ก็คือสี่สิ่งที่ ใครก็ตามอยากประสบความสำเร็จจะต้องไม่ดูเบา เรียกว่าสี่สิ่งที่อย่าดูเบา หนึ่งคำพูด คำพูดนี้เปลี่ยนแปลงโลกได้ นี่พระอาจารย์มาที่นี่ ได้รวบรวมสปีชสุนทรพจน์คนสำคัญสำคัญไว้เยอะ ไปซื้อไว้ตั้ง 5-6 เล่ม ก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าวันนี้เรามานั่งอ่านหนังสือที่ฝรั่งเขารวบรวมไว้นะ ทำไมเราไม่ทำเอง นี่ก็เลย หลายวันมานี้ก็เลยได้บทสรุปว่าฉันต้องทำหนังสือสักเล่มนะ ตั้งชื่อเอาไว้ว่าเป็น Words of the World คำเขย่าโลก คำเขย่าโลก เช่นคำว่า change ของโอบามา คำคำนี้ทำให้ผู้ชายแอฟริกันอเมริกันได้เป็นประธานาธิบดี เห็นไหม เขายิ่งใหญ่ไหมคำคำเดียว หรือคำว่าประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนของลินคอล์น ก็อ้างอิงกันจนทุกวันนี้ หรือทหารเก่าไม่เคยตาย ของเชอร์ชิลใช่ไหม ก็อ้างอิงจนทุกวันนี้ I have a dream ของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ ก็ดังมาก อาตมาคิดว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่สำคัญหรือของวัสกูเดกามา เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสปีนหอคอย จงไปให้ถึงจุดที่สูงที่สุด โยมลองคิดให้ดีๆนะ คนธรรมดาฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแล้วมันยังไงอะ ปีนขึ้นไปนั้นไปสูงที่สุดแล้วมันก็ตก <laughs> นี่คนธรรมดานะ คนมีปัญญาเขาจะมองว่า ถ้ามีโอกาสปีนหอคอยก็คือถ้ามีโอกาสทำอะไรนะถ้าไม่ถึงที่สุดอย่าเลิก นี่ คำเหล่านี้เป็นคำเขย่าโลก อาตมาก็คิดว่าเนี่ย เดินทางวันนี้ได้แรงบันดาลใจได้หนังสือเล่มใหม่นะก็มีเลวนะเห็นไหมแต่มาคิดว่าทุกคนมาอยู่ที่นี่ได้เก็บข้อมูลดีๆนะ ถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองนะวันหนึ่งคุณยมเป็นนักเขียนได้ นี่ก็ฝากไว้ว่า ของสี่สิ่งก็คือคำ กระสุน เวลาโอกาส ผ่านแล้วผ่านเลยนิรันดร์ให้เรารู้จักคว้ารู้จักหา รู้จักสร้างรู้จักช่วงชิง เอาละอยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคน